ตะปูก็ไม่ปิด
นึกว่ามันออโต้ มือ
เล็กด้วย
มีอย่างเงี้ยเอาดู โรคจิต เออ อันนี้วอลเครื่องไหนเครื่องกี้ป่ะ ฮะ
ไม่รู้
แล้วอยู่ไหนเนี่ยวอลเนี่ย ไม่ใช่ นั่นเครื่องใครไปไหน จริงวะ มีทั้งสองเครื่องเนี่ย
ไม่คือ แบตอ่อนแอ
โอ้โห
ยัดมาสองเครื่องเหรอ
อืม เครื่องหายไปไหน
ดูเลย เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนหมดเลย
ไอ้อันที่มันเหลือเกินมันมีไหนล่ะ หรือที่ยังเปิดดูอยู่เลย มันมีห้าง ออกใจ คือปลอบใจมีห้าง
ครับใจตัวเอง ใจ ตัวเองมันนาน บ้า อย่างนี้ ห้องชื้นเหรอเรียกว่าห้องชื้นอ่ะ อะไรอ่ะ อ่า อะไรสตอเหรอ
มะพร้าว มากมากอะไรทุกอย่างนะที่ มันไม่ได้บอกเราต้องกินนะ ต้ม ชอบเปรี้ยวใช่ไหม
ดึงเป็นตอที่เป็นดีวีดีก่อนได้มั้ง อยากฮ่าฮ่าก่อน โอ้โห แข็ง
แกง
เวียนมั้ง
ขึ้นก่อน
นี่นะครับมี อะไรก็ไม่รู้ครับ
หนึ่งสองสามเจ็ด
แล้วนี่อะไรนะครับ เหมือนนั่นนะสบ้า ไอ้ที่ดำๆอ่ะ แค่นี้ก่อนนะครับขอกินข้าวก่อน โอเค